หลุมสิวตื้นขึ้นอย่างเห็นได้ชัดในกระปุกแรกนะคะ อ่านแล้วว้าวเลยนะคะ นกไม่เคยเคลมเรื่องหลุมสิวมาก่อนเลยนะคะ ก็เลยไปศึกษาดูหลุมสิวมีหลายประเภทก็จะขึ้นอยู่กับความตื้นความลึกของหลุมสิวนะคะ ถ้าเป็นหลุมสิวที่ลึกๆนะคะ จะรักษายาก เพราะว่ากระบวนการอักเสบของสิวเนี่ยเขาไปทำลายเนื้อเยื่อนะคะ ให้เสียหายไปเยอะมากนะคะ ก็จะต้องเข้าคลินิกไปทำ Pico นกก็ไปอ่านดูอีก Pico คืออะไรนะคะ เขาจะเป็นเครื่องที่ส่งพลังงานลงไปสู่ผิวเนี่ยลึกนะคะ ไปกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนนะคะ ก็เลยทำให้หลุมสิวเนี่ยตื้นขึ้นนะคะ เขาแบบไปกระตุ้นแบบรุนแรงเลยล่ะนะคะทีนี้การทำ Pico เนี่ยก็ราคาสูงมากๆ แล้วก็เจ็บด้วยนะคะ ถ้าเป็นหลุมสิวแบบตื้นๆนะคะ ที่จากชั้นผิวหนังกำพร้าเนี่ยลึกลงไปเนี่ยไม่เกิน 2 มิลเนี่ยนกคิดว่าครีมจีรังน่าจะช่วยได้อย่างที่ลูกค้ารีวิว เพราะว่าอะไรรู้ไหม คุณสมบัติเด่นของครีมจีรังก็คือการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนได้สูงมากๆนะคะ มีงานวิจัยบอกเลยว่าสารสกัดที่อยู่ในครีมจีรัง สามารถกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนได้สูงถึง 350% ใน 8 สัปดาห์เท่านั้นนะคะ ในนี้นะยังมีการเติมไขมันโอเมก้า 3 ให้กับผิวด้วยนะคะ ซึ่งตัวนี้จะไปช่วยในการเติมเต็ม ช่วยทำให้ผิวเนี่ยเรียบเนียนนะคะอันนี้ตัวช่วยเพิ่มแล้วนะ นอกจากนี้นะคะ เรายังเป็น super moisturizer ให้ความชุ่มชื้นแบบขั้นสุดจริงๆ ผิวแห้งนะคะ ไม่ว่าแห้งเป็นแผ่นเป็นขุย ใช้ครีมอะไรเอาไม่อยู่ครีมจีรังเอาอยู่จริงๆ แล้วก็ยังเป็น super anti-aging ต้านแก่นะคะ ลดเลือนริ้วรอยกระชับผิวได้ดีมากๆเลยล่ะค่ะ ใครสนใจนะคะ อยากจะรู้จักครีมจีรังมากขึ้นนะคะ รบกวนกดติดตามหน่อยนะคะ แล้วก็เข้าไปดูคลิปนะคะ เพื่อได้ศึกษาข้อมูลของครีมจีรังเพิ่มขึ้นในช่องทางของเราได้เลยนะคะ